ศูนย์คุณธรรมมีภารกิจด้านการส่งเสริมและสนับสนุนคุณธรรมความดี ภายใต้บริบทของสังคมไทย รวมถึงการสื่อสารและเผยแพร่องค์ความรู้ เพื่อขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม ให้คนดีมีพื้นที่ยืน ความดีมีพื้นที่ในสังคม ตลอดเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ศูนย์คุณธรรมได้ดำเนินงานเพื่อมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางความรู้ และนวัตกรรมการขับเคลื่อนคุณธรรมของสังคมไทย โดยมีกิจกรรมสำคัญ ดังนี้ ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประกาศเจตนารมณ์ นโยบายไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิด จากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อย้ำความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส และยึดหลักธรรมาภิบาล พร้อมทั้งเสริมสร้างจิตสำนึกในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ หนึ่ง การพัฒนาระบบศูนย์กลางข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม โดยการรับฟังความคิดเห็น การนำเข้าข้อมูล และการใช้ประโยชน์จากระบบศูนย์กลางข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม เพื่อร่วมกันพัฒนาระบบ Moral Data Center ให้เป็นโครงสร้างพื้นฐาน ด้านข้อมูลคุณธรรมของประเทศ พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมเสนอแนวทาง การพัฒนาฐานข้อมูล ให้สามารถเชื่อมโยงกับตัวชี้วัด และดัชนีสำคัญระดับชาติ และผลักดันให้ข้อมูลคุณธรรมดิจิทัล เป็นเครื่องมือสนับสนุนการกำหนดทิศทาง การดำเนินงานในทุกระดับ เพื่อขับเคลื่อนสังคมไทยสู่ความยั่งยืน บนฐานคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรม การศึกษาและพัฒนากระบวนการรับรององค์กรคุณธรรม โดยการจัดประชุมถอดบทเรียน โครงการ ปรับปรุงรูปแบบการรับรองและการดำเนินการเยี่ยมสำรวจ เพื่อรับรององค์กรส่งเสริมคุณธรรม เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากการดำเนินงาน รับรององค์กรส่งเสริมคุณธรรม รับฟังข้อเสนอแนะจากผู้ปฏิบัติงานจริง เพื่อนำไปพัฒนามาตรฐาน และกระบวนการรับรองให้มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และสอดคล้องกับระบบคุณวุฒิวิชาชีพ ในโอกาสนี้ ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม และผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ได้ร่วมมอบประกาศนียบัตร ชื่นชมยกย่ององค์กรคุณธรรมต้นแบบ ในระบบคุณวุฒิวิชาชีพ แก่องค์กรนำร่องสามแห่ง ได้แก่ ศูนย์การศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาล และสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ การขับเคลื่อนเครดิตความดีได้แก่ การหารือแนวทางการยกระดับเครดิตความดี ร่วมกับกรมคุมประพฤติ เพื่อแลกเปลี่ยนแนวทางการยกระดับระบบเครดิตความดี และกลไกสร้างแรงจูงใจเชิงบวกสำหรับผู้ถูกคุมประพฤติ การติดตามและขับเคลื่อนอำเภอเฝ้าไร่ สู่การเป็นอำเภอคุณธรรม และการส่งเสริมระบบ Moral Credit ระดับพื้นที่ โดยพบว่าพื้นที่มีการขับเคลื่อนงานอย่างต่อเนื่อง หน่วยงานท้องถิ่นและชุมชน มีการดำเนินงานชัดเจน เครือข่ายการศึกษา มีโรงเรียนนำร่อง ที่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเชิงบวก ด้านวินัย และการจัดการขยะ พร้อมทั้งมีกิจกรรมชุมชนที่สร้างสวัสดิการและการมีส่วนร่วมอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ยังได้รับเชิญเป็นวิทยากรบรรยายในการประชุมต่างๆ ได้แก่ วิทยากรบรรยายหัวข้อ การขับเคลื่อนการทำงานด้วยคุณธรรม จริยธรรม สร้างความเปลี่ยนแปลงในการปฏิบัติงาน ในโครงการพัฒนาบุคลากรของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ณ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เสวนาหัวข้อ บูรณาการภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ในการขับเคลื่อนประเทศไทยปลอดทุจริต โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ เสวนาออนไลน์ในหัวข้อ บทบาทของโรงเรียน บ้าน ชุมชน ต่อการรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลง ตอน การจัดการศึกษาในภาวะวิกฤต และความไม่แน่นอนของพื้นที่ชายแดน โดยมูลนิธิสยามกัมมาจล และยังมีสื่อมวลชนสัมภาษณ์ต่อสถานการณ์คุณธรรม และสถานการณ์ต่างๆทางสังคม รวมถึงการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆของศูนย์คุณธรรม ผ่านทางสถานีโทรทัศน์วิทยุ และสื่อออนไลน์ ได้แก่ รายการคุยกับหมอเดล ออกอากาศทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ รายการชั่วโมงสุขภาพทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์ รายการ Take Off ขับเคลื่อนประเทศไทย และรายการพูดตรงประเด็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก เมกะเฮิรตซ์